ซึ่งจากกรณีของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและลูกน้อง ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีการกระทำผิดหลายคดี โดยคดีต่างๆนั้นได้มีการกระจายอยู่หลายแห่งในการพิจารณา เช่นสำนักงานของปปช. สำนักงานของปปง. สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งจากฐานความผิดของคดีเหล่านี้ก็ได้มาจากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบในการกระทำผิด จากการฟอกเงิน เว็บพนันที่เชื่อมโยงไปยังคดีอื่นๆ แบบต่างกรรม ต่างวาระ แต่ก็ได้มีผลซึ่งกันและกัน เพราะผู้ที่ร่วมกระทำผิดนั้นได้มีจำนวนมาก ซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็ได้มีการแจ้ง ซึ่งบอกว่าในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้ ซึ่งก็ได้พบว่า2คดีที่ได้มีการเกี่ยวพันกับอดีตของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและลูกน้อง ทางด้านของอัยการพิเศษฝ่ายของคดีการปราบปรามการทุจริต ซึ่งทางด้านของสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นก็ได้มีการสั่งไม่ฟ้อง ซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็ยังทำความเห็นแย้งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อการพิจารณา ซึ่งจากคดีของพลตำรวจโทคริสผู้ต้องหาจากกรณีของการเข้าถึงข้อมูลทะเบียนราษฎร์สำนักงานสอบสวนสรุปสำนวน ซึ่งก็ได้มีความเห็นในการสั่งฟ้องในตัวของผู้ต้องหานี้ ต่อมาพนักงานอัยการพิเศษฝ่ายของคดีปราบปรามการทุจริต1ซึ่งได้มีคำสั่งให้ไม่ฟ้องต่อผู้ต้องหานี้ และต่อมาจากการพิจารณาตามปวิอาญามาตรา 145/1 เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 ซึ่งได้ทำความเห็นแย้งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อการพิจารณาในคำสั่งนี้ต่อไป